โอ้ตาย300นะฮะ ลายมือพี่สวยเนาะ รถกระติดมานี่โอ้ห้าขวงเลยออกสนใหญ่แมงเป็นนังล่ะเฮ้แฮชแท็กเลยครับ no ไฟเลี้ยว at all สวัสดีเช้าวันจันทร์อันแสนสดใสที่ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะฮะนี่ต้อนรับเข้าสู่ช่องเอาฟิล CHANNEL อีกแล้วครับที่ผมบอกว่าไม่ค่อยสดใสเพราะว่าเมื่อคืนนี้มีการชนช้างเกิดขึ้นนะฮะเพื่อนมาดูทีมรักนะครับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้ครับเราจะไปต่ออายุใบขับขี่รถจักรยานยนต์กันพอดีผมตอนผมทำผมได้แค่ปีเดียวนะแล้วก็กำลังจะไปต่อตอนแรกว่าจะไปที่จตุจักรฮะเพื่อนบอกคนเยอะมากเลยนะรอนานอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ผมก็เลยอ่ะไอ้เหี้ยมีที่แนะนำหรือเปล่าก็เลยได้ปทุมธานีฮะบอกคนน้อยหน่อยก็วันนี้เดี๋ยวเราไปปทุมธานีกันเอ้ารถขึ้นติดแทมนี่ติดอีหยังล่ะโอ้ Ford Everest ดีนะเฮาขั้นหน่อยอ๋อรถคือว่าติดแท้เกิดอีหยังขึ้นล่ะ ฮะ ตำรวจพี่รวจมาทำไมเนี่ยฮะ โอ้ตายครับผม ครับ <laughs> เดี๋ยวผมไปใส่คืน
ป้ายทะเบียนต้องติดให้เห็นเด่นชัดด้วยนะครับ
อ๋อครับผมพอดีใช่ผมตอนแรกผมไปติดไปเปลี่ยนมาเขาบอกว่าผมถามว่าอ้าวพี่ทำไมไม่เอาทะเบียนออกมาด้วยเขาบอกว่าอ้าวตรงนี้มันไม่มีนะน้องซื้อเพิ่มอีก 3,000 ผมก็เลยอุ้ยรอแป๊บนึงก่อนดีกว่านี่ครับผมกำลังจะไปต่อเลยเนี่ยถอดได้ครับพี่ถอดได้แต่ว่ามันต้องใช้น็อตออกอีกนิดนึงครับครับผมไปจ่ายที่ไหนพี่
พี่หลวดจ่ายพี่ก็ได้ครับ
อ๋อไม่ยังไม่ได้กดตังค์เลยเท่าไหร่อะครับ300นะฮะแต่พี่ก็เขียนราคาเป็นในนี่300ใช่ไหมครับอ๋อเดี๋ยวผมไปกดตังค์ก่อนก็ได้ครับผมเพิ่งไปเปลี่ยนมาเมื่อวานเองผมยังตกใจเลยลายมือพี่สวยเนาะ ลายมือพี่สวยนะ <laughs> แล้วถ้าเกิดไปจ่ายต้องไปจ่ายที่ไหนครับสภ.ปากเกร็ดนะฮะเพราะเดี๋ยวผมต้องไปรีบไปนัดเขาต่อไปกับขี่ครับ ขอบคุณครับครับแล้วไม่ได้เขียนไว้เหรอครับพี่ว่าเท่าไหร่อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับเรียบร้อย300 บาท โอ้300 บาทครับผมไม่มีกระจกไม่มีป้ายทะเบียน ครับตามนั่นแหละครับคิดอะไรไม่ออกเลยครับเสียไป300คิดอะไรไม่ออกเลยครับเรียบร้อยโรงเรียนจีนครับไปกันต่อครับผม ก็นึกว่าจะดูตรวจดูไปกับขี่เฉยๆนะ แม่งเอาไปเขียนไปสั่งเลย
What the fuck?
โอ้โห แต่ลายมือพี่ก็สวยฮะพี่ก็เขียนบ่อยและเขียนบ่อยแต่ว่านะครับเราก็ผิดนะฮะเราก็ไม่เถียงนะฮะเราผิดเราก็ต้องจ่ายมานี่ แต่ดีตรงที่เขาไม่ยึดใบขับขี่แล้วครับเราก็สามารถเอาไปใช้ต่อได้หมายถึงใบขับขี่นะครับไม่ใช่ใบสั่งเพราะวันนี้เราก็ต้องไปต่อใบขับขี่ไปแม่งบางบัวทองสุพรรณเราเป็นยังไงเหรอ ไหนๆก็ไหนๆจริงๆบ้านแฟนผมก็อยู่สุพรรณนะฮะโอ้เซ็งเลย 3,000 บาทโอ้ไม่ใช่300 บาทดีไม่เป่า ไม่เป่าด้วยนะเป่าด้วยอีกซวยอีกนี่เพราะกินเมื่อคืนนะฮะน่าจะหลงเหลืออยู่พี่ช้างเรา เลี้ยวขวาไปปทุมตัวบัดนี้สบายใจฮะ300 บาทเนียนๆจมตัว300แล้วกูสพอเมืองปากเกร็ด ไฟแดงไฟแดงทำไมวะเนี่ยสามแยกเหรอหรือว่าอะไรอ๋อมันมียูเทิร์นเอ้าทำไมไฟแดงมันแปลกๆวะตรงนี้โอ้ เอาคือว่ามีคนโอ้โหตายแล้วไปเข้าไป cbr 150ครับผมเจอมูเจอมู เออซ้ายนี่บ่ แม่นบ่สำนักงานบังคับคดีอีหยังวะอ๋อเด้อแมปอ๋อเด้อครั้งก่อนก็พาผมหลงแถวเจริญกรุงนะฮะไปถ่ายรูปโอ้ตาย
What the fuck?
หนทางดีๆมีบ่พาไปพามาแต่ทางแบบโอ้ยจักอีหยังดอกแต่ก็ดีนะฮะมันก็จะพาเรามาทางที่แบบที่เราไม่เคยมาแต่ทางไหนผมก็ไม่เคยไปทางนั้นแหละพูดถึงอยู่แต่แถวบ้านนะดอนเมืองโอ้มีทางเลี้ยวซ้ายตรงนี้เหมือนเดิมเวน มีไปทางไหนมาเนี่ยตรงไปโอ้ทำถนนใหม่ ใกล้จะถึงแล้วครับใกล้จะถึงแล้ว มันก็อยู่ในป่าในดงเหรอวะแล้วก็ซีเมนต์แล้วรถ เข้าออกเยอะแยะเลยครับโอเคครับผมเขาเรียกออกข้างในเขาวะข้างคุณเขาเอ้ย แวะกินข้าวด้วยมั้งเนี่ยทางนี้ฮะไปใช้ครับผมจอดเซฟวะถามพี่ย่ามเขาก่อนนะ พี่ฮะต่อไออายุใบขับขี่ที่ไหนครับ นี่นะฮะขอบคุณครับจาก1 ปีครับจาก1 ปีเป็นเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจ3 ปีหรือ5 ปีป่ะขอบคุณครับครับผมเอ็งมาต้องจอดดีแล้วโอเคฮะผมก็ถึงกันที่เรียบร้อยแล้วดับเคียงตัวบ่เนี่ย ไป เหตุภารกิจ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการต่ออายุใบอนุญาตขับขี่ใช้เวลาไปประมาณเกือบชั่วโมง ครึ่งกับชั่วโมงครึ่งก็ถือว่าเร็วอยู่นะฮะถ้าเกิดเทียบกับจตุจักรนี่จตุจักรต้องมี2 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำตอนนี้เราก็ เดินทางกลับครับหาทำอะไรกันดี อากาศตอนเที่ยงก็จะร้อนๆหน่อยๆไม่หน่อยอะร้อนมากขนส่ง ปทุม พนักงาน พี่ๆเขาทำงานกันไวมาก แป๊บเดียวแป๊บเดียวเสร็จแป๊บเดียวเสร็จนะฮะ แล้วของกินเยอะด้วยฮะ ของกินเต็มไปหมดเลยตั้งแต่ปากซอยยันท้ายซอยฮะนี่เราก็ขับรถกลับเดี๋ยวไปเจอพี่หลวดอีกว่าวะ โอ้สายแว่นอากาศอย่างนี้น่าโดดน้ำมากเลยนะฮะ หาโดดน้ำใช่ปะนี่กำลังมองหาหมวกที่มันเก็บเสียง ได้ดีกว่านี้นะฮะหมายถึงว่าเสียงลมมันแบบโอ้โหหูอื้อขี่100เดียวอย่างนี้หูอื้อนะฮะ120นี่ใส่หมวกของ KYT อยู่นะฮะเป็นตัวคาร์บอนพี่เขาแนะนำเป็น Shark นะฮะจะเก็บเสียงดีที่สุดแต่ทรงมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ ไม่ดีๆก็ได้แค่นี้นะครับเพราะเสียงลมมันแบบเข้าหูไงซื้อไมค์มาก็ต้องซื้อหมวกด้วยดีๆหน่อยจะแบบไม่ได้มีเสียงลมชัดขนาดนี้ฮะ นี่เสียงลมชัดมาก อย่างว่าแล้วเราขี่มอเตอร์ไซค์เราไม่ได้ขี่รถยนต์มันก็ต้องมีเสียงลมปะทะหน้าเป็นธรรมดาคือ feeling ของ biker ฮะเรื่อยๆไปเปื่อยกันไป GPS ดี GPS นี่ก็พามาแต่ทางแบบไม่ดีนะจริงๆเราตรงไปก็ได้นะไปออกปทุมเอ้ยไม่ใช่ไปออก ออกไหนวะตรงสี่แยกปากเกร็ดทางเรามานั่นแหละครับนี่แม่งชอบพาไปไหนก็ไม่รู้เจอแต่ทำทางมั่งโอ้ต่ำบ่ครับ ทำทางมั่งถนนลูกรัง มันก็จะเลี่ยงรถติดให้เรานะฮะแต่ถนนหนทางนี่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ นี่ฮะร้อยเดียว โอ้ได้ร้อยหนึ่งขี่เร็วนะไม่ดีอันตรายผมนี่ก็เรื่อยๆไปเปื่อยไปขี่เร็วอะไรก็น่ากลัวครับยังไม่เคยเช็ค top speed รถเลยคันนี้ตั้งแต่ซื้อมา อากาศร้อนๆหาเบียร์เย็นมาถอนก็สีแซ่บเนาะนี่กลับรถหรืออะไรนี่ผิดทางผิดทางโอ้ เมียนบ่ล่ะ ว่าเมียเหรอ180ตายหลงอีกเลยหลงฮะหลง อีกแล้วครับผม What the fuck? มี GPS ยังหลงเนาะแม่งบอกให้กูยูเทิร์นมาเดี๋ยวโอ้ มาปทุมทีไรนี่ผมหลงทุกทีเลยนะ ไม่เคยกลับถูกเลยโซนนี้รถกระติดมานี่โอ้ ห้าขวงเลยออกถนนใหญ่แม่งเป็นนังล่ะเฮ้อ โอ้ออกฟิวเจอร์เลยว่ะไอ้กรุงเทพพุ่นละเฮา108ฟิวเจอร์พาร์คฟิวเจอร์พาร์คอ๋อโอ้ตายแจกแบบนี้ไม่งั้นอีกว่าละกูนี่โอ้ตาย ฟิวเจอร์พาร์คฟิวเจอร์พาร์คอยู่กรุงเทพนี่เดินมาเดินประมาณ ไม่ถึง5 ครั้งนะฮะฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเนี่ยสเปลเนี่ยยาววันนี้เฮา หือ แมนบ่ล่ะห้ากูขึ้นทางด่วนนี่ แมนบ่น้อนี่เนาะก็ขึ้นสะพานวะ เอ้า มีเขาเจ้าพามาอยู่ ที่เขานำมาอยู่ฮะไอ้เฮาคือสิบ่ลงดอกโอ้บ่ได้ขึ้นด้วยสะพานหามันนี่โอ้ตายแล้วตายแล้วไปโอ้ ขี่ข้างในมันได้บ่ลูกพี่ เอาไว้ขี่เด้อเสียหาร้อยคนเด้เส้นในนี่เขาไม่ให้มอเตอร์ไซค์ขี่นะฮะนี่เห็นบ่ไปห้ามเข้าทางหลักมาสั่นเขาจะว่าเขาไปในเสียเด้หา600คนเด้ biker แก๊ปเท่ครับผมเอาเจ้า cbr650 ไปทำแก๊ปไบค์ดีกว่า หาเงินผ่อนนะฮะ อันตรายฮะอันตราย ไม่ดีฮะไม่ดีง้อ ย้อนสอนมาเขื่อนฟุตบาทว่าเท่แท้ท่าอากาศยานดอนเมืองมาสั่นกลับบ้านเฮาโอ้หิวข้าวเด้อครับเด้อเดี๋ยวต้องแวะกินข้าวกันก่อนเฮ้อทางไหนวะ ชิหายแล้วชิหายแล้วออกดีมั้ง คือสิบ่คืนดอกคืนกลับรถเนาะไปนี่ตัวเฮาเอาคือว่ามอเตอร์ไซค์เฮาเข้าทางหลักว่าซั่นเข้ามาและเด้อบัดนี้เอา มีทางไปไหมโอ้ยังไม่ทางหลักนะยังออกได้อยู่ ใช่ป่าวะแมนครับโอ้โอ้โอ้ต่ำแมนบ่ครับนี่ฮะเอาสอกเลาะไปมันไม่มีแล้วเราก็รถขี่ได้ทางหลักนะผมก็ไม่ได้วิ่งมาขี่นะเส้นนี้ปกติขี่แต่รถยนต์ฮะเส้นนี้นะปกตินะขี่รถยนต์นะ โอ้เขาเจ้าหดน้ำ ต้นไม้ คือหดย่ามเที่ยงนี่เอา โอ้ ก็สิเย็นดีเนาะโอ้หามันก็เปื้อนเลยรถกู กรุงเทพโนไฟเลี้ยวแฮชแท็กเลยครับ โนไฟเลี้ยวแอดออเปิดทำไมไฟเลี้ยวโอ้โจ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  ตายเบียดมาแบบนี้ยังไงเนี่ยพี่โอ้ ดูท่าทางติดตัวเลยไม่เข้าเนี่ย แจ็คเขาขอโทษนะน้องลูกพี่เราก็ไม่ได้รีบอยู่แล้วนะฮะเราขี่มาบางทีสะดุดไงไม่เห็นผมก็ไม่ได้ขี่เร็วอะไรนะฮะ นะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะอ๋อเพิ่งพูดถึงไปแต่มันสู่ลิเวอร์พูลอะไรด้วยครับเด้อนะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ปีศาจแดงเฮ้ยเลยบ้านกูไปดิบอให้มาหอด เอาซ้าย ถึงบ้านแล้วนี่บัว เอ้ยตัดผมแม่งเลยดีกว่าไหนก็ไหนๆละ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ว่าไม่เอียงเลยเหรอว่าไม่เอียงเลยเขียนเล่นฮะเขียนเล่นไปดูเขียนเล่นกันเดี๋ยวมีอะไรจะมาคอยอัปเดตให้ฟังนะฮะโอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ